สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาดูนะคะ อาชีพริมทะเลของเรานะคะ จะเห็นทุกวันเลยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนมาเที่ยวนะคะ ก็จะมีเลยนะคะ นี่ สัญลักษณ์ก็คือจะมีกล้วยตานีนะคะ มี เครื่องส้มตำแล้วก็มีเป็นปูเป็น นี่นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้ปูดองมีลูกชิ้นนะคะ อันนี้ชื่อพี่เอกนะคะ พี่เอก PMY นะคะ เนี่ยแซ่บมากเมื่อกี้หนูชิมแล้วเนี่ย ดู วันนี้มาอุดหนุน เนี่ยค่ะ มาตกปลาด้วยนะคะ วันนี้เตรียม ถุงมือมาตกปลา <laughs> นี่ค่ะพามาเที่ยวจ้ะ นี่มีปูสะแหมยั่วๆเลย นี่พี่เอก กำลังทอดลูกชิ้นให้หนูนะคะ เริ่มขายดีนะ หนูก็ดีใจแทนพี่ๆเขาเนาะปิดหาดไปช่วงหนึ่งเลย นี่นะคะนี่ บรรสัญลักษณ์ก็จะวิ่งทั่วไปเลยนะคะ วิ่ง หาลูกค้าซ้ายขวาหน้าหลังริมทะเลไปค่ะ แล้วก็จะมีกล่องโฟมให้แบบนี้ เนี่ยค่ะ สั่งได้จะเอาปูเยอะปูน้อยเอาหัวหอยอะไรเงี้ยค่ะ สั่งได้หมดเลย ดูสีสัน แซ่บๆยั่วๆเลยนะคะ เนี่ย วันนี้ลองมาชิม ฝีมือพี่เอกนะคะ พี่เอกสุชาดา นี่ เพื่อนเพื่อน คนขอนแก่น ใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอนแก่นค่ะ เรียกได้นะคะ นี่ถ้าเกิดทำป้ายหน่อยเอกขอนแก่นได้เลยนะคะ เนี่ย เอกขอนแก่นส้มตำ PMY นะคะ
ค้าประจำเขารู้
ใช่นี่เขาจะมีลูกค้าประจำเลยนะคะ ตรงเนี้ย หนูมาทะเลก็จะ สั่งตรงนี้แหละค่ะ บางทีเอาเสื่อมาปูนั่งหรือไม่ก็ศาลานะคะ นี่ เดี๋ยวลงไปตกปลากันค่ะ ที่เดิม วันนี้ไปส่งของลูกค้ามาแล้ววันหยุดด้วยค่ะ แล้วก็ แวบมาแป๊บนึงค่ะ ลูกๆหลับก็แวบมานี่ค่ะ นี่เราลงไปตกปลาตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ที่หนูพาพ่อกับแม่มานั่งตรงศาลานี่ ใครจะมาเที่ยวบอกหนูเด้อหนูพามานั่งนี่กินส้มตำ นี่นักตกปลากำลังเตรียมตัว นี่นะคะ นี่ พี่เอกนะคะ เอกขอนแก่นนะคะ หาด PMY ดูลูกชิ้น มีลูกชิ้นมีน้ำให้นะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นี่ มาเที่ยวกันได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่นะคะ พี่เอกฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
<laughs> เป็นนางบางสาวค่ะ
ครับผม
ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งครับ
พูดไม่ค่อยเก่งนี่จ้ะไป เดี๋ยวไปกินกันนะคะ มาเด้อมาเด้อจ้ะ กินน้ำกันจ้ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
1,206